ประภาคารฟาโรสแห่งอเล็กซานเดรีย เป็นหนึ่งใน7สิ่งมหัศจรรย์ของโลกยุคโบราณ ตั้งอยู่บนเกาะฟาโรส เมืองอเล็กซานเดรีย ริมฝั่งทะเลเมดิเตอร์เรเนียน ถูกสร้างประมาณ 270 ปีก่อนคริสต์ศักราช ตัวประภาคารมีความสูงประมาณ 200-600 ฟุต สร้างด้วยหินอ่อนแกะสลัก และมีตะเกียงขนาดใหญ่ตั้งอยู่บนยอด ประภาคารฟาโรสแห่งอเล็กซานเดรีย มีอายุยาวนานถึง 1,600 ปี จนกระทั่งประมาณศตวรรษที่ 13-14 ได้เกิดแผ่นดินไหว จึงทำให้ประภาคารพังลงมา ต่อมาในปีคริสต์ศักราช 1994 นักโบราณคดีได้ดำน้ำสำรวจบริเวณปากอ่าวอเล็กซานเดรีย และพบหลักฐานของสิ่งที่เชื่อว่าเป็นซากชิ้นส่วนของประภาคารฟาโรสแห่งเมืองอเล็กซานเดรีย